จุดในบริเวณใกล้โซน บี และโซน เอ ที่เป็นแต่โครงสร้างของอาคารที่ล้นออกด้านข้างจากการลาดเอียงในช่วงที่เกิดเหตุถล่มซึ่งทีมสุนัขค้นหา เค ไนน์ ก็มีการส่งสัญญาณจุดต้องสงสัยไว้ในโซน บี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอีกด้วยจึงจะยังคงค้นหาต่อเพื่อช่วยเหลือร่างผู้ติดค้างออกมาให้ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดซึ่งคาดว่าจะค้นหาเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกินช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้หากไม่พบผู้ติดค้างเพิ่มเติมก็ต้องรายงานให้ผู้อำนวยการเขตเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามถือว่ามีความหวังอยู่
ตอนนี้ต้องมุ่งไปที่ของผู้ประสบภัยก่อนต้องค้นหาเขาให้ครบก่อนเพียงแต่ว่าการครบเนี่ยคือครบตามความเป็นจริงว่าที่อยู่ที่เนี่ยมีมีจำนวนเท่านี้รวมทั้งตัว ชิ้นส่วนที่ส่งให้กับทางนิติเวชอยู่สองร้อยห้าสิบกว่าชิ้นเนี่ยที่ยังคงค้างอยู่เนี่ย เพราะตัวตัวนี้ก็เท่ากับว่าจำนวนตัวเลขที่แจ้งมาอาจจะไปอยู่ในตัวชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของของมนุษย์ที่มีความต่างกันกี่กี่คนนะครับก็ผมต้องไปคอยของนิติเวชนะครับ
โดยนายสุริยชัยยืนยันว่าการปฏิบัติงานณขณะนี้ยังอยู่ในกรอบเวลาที่ได้กำหนดไว้และจะปฏิบัติงานโดยมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานด้วยและในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ประสบภัยทั้งหนึ่งร้อยเก้ารายเพื่อสรุปข้อมูลผู้สูญหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวให้ครบถ้วนและชัดเจนที่สุดสัทวีศรีวิบูลย์รายงาน
อีกสักครู่กลับมาติดตามรับฟังข่าวต่างประเทศครับ
วันนี้อาเซียนไม่ใช่เพียงข้อตกลงทางเศรษฐกิจ แต่คือการเชื่อมโยงผู้คน คือการเรียนรู้ร่วมกัน คือการเพิ่มขีดความสามารถ และคือโอกาสที่รอให้เราก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมสร้างภูมิภาคอาเซียนที่มั่นคง มั่งคั่ง และมีศักยภาพ กับการพัฒนาไปด้วยกัน ในฐานะพลเมืองอาเซียนที่พร้อมเปิดกว้างสู่โลก ประชาคมอาเซียน รวมพลังประชาชน สู่อนาคตที่ยั่งยืน
ต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่คาดหวังว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานจะยุติโดยเร็วที่สุดหลังจากกองทัพ